ศึกตำนานสี่อัศวินตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสาม มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่าซาลูลา เอ็น ดี ยู ภาพของมังงะตัดมาที่ทางฝั่งของทิสตัน ทิสตันในตอนนี้นะฮะเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ และจากนั้นเสียงไอโซเนี่ยก็ได้พูดออกมา ชีออน ฉันว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเจ้าชายทิสตันนะ มันแลกับว่าเขาทำตัวแปลกๆมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว จากนั้นชิออนเนี่ยก็ได้ตอบกลับ อืม แปลกๆงั้นเหรอ และฉะนั้นชิออนก็ได้คิดในใจ จะว่าไปแล้วเมื่อวานเจ้าชายทิสตันกับเรามีความลับกันอยู่นี่นา เพราะฉะนั้นแล้ว และขณะที่ตัวของชิออนเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่วินาทีนั้นฮะ เหมือนจะมีบางอย่างในกระเป๋าเขาเนี่ยพุ่งออกมา สิ่งนั้นเลยคือการปรากฏตัวมาของสปิริตชิออน ชิออนในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตกใจ เอ๊ะ สปิริตฉันนี่นา ว่าแต่ว่าทำไมพวกนายถึงได้ปรากฏตัวแบบพลการกันล่ะ ทั้งที่ฉันยังไม่เรียกเลย จากนั้นไอโซเนี่ยก็ได้พูดต่อ มันราวกับว่าพวกเขากำลังดูหวาดกลัวยังไงก็ไม่รู้ จากนั้นชิออนนะฮะก็ได้คิด เดี๋ยวก่อนนะ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาก่อน และถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดตอนนั้นเลยคือในตอนที่ฉันได้เผชิญหน้ากับเพอร์ซิวัลเป็นครั้งแรก และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาเพอร์ซี่ที่ในตอนนี้เพอร์ซี่เนี่ยกำลังมีร่างเพอร์ซี่จิ๋วอยู่ และเสียงเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา ซาลูลา เอ็น ดี ยู ชิ้นส่วนที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรางั้นเหรอ และจากนั้นนะฮะเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้ตอบกลับ <laughs> ว่าแต่ว่าได้ยินเสียงกระดิ่งไหม เพอร์ซี่ก็เลยงง เอ๊ะ และจากนั้นเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้พูดต่อ แล้วหลังจากนี้ล่ะเอาไงต่อ วาซิกล้า awake เป็นไงบ้าง เพอร์ซี่ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้งงใหญ่ เอ่อ คือว่าพูดอะไรอ่ะ จากนั้นเพอร์ซี่จิ๋วก็ได้พูดต่อ คือว่าในตอนนี้ไม่มีลูกเต๋า แต่ฉันสามารถเดาได้เลยว่าหลังจากนี้ใช้ระยะเวลายาวนานแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว และจากนั้นเสียงเพอร์ซี่ก็ได้พูดแทรก เอ่อ ขอโทษที แต่ที่นายพูดออกมาไม่ได้ make sense เลยสักนิด คือไม่เข้าใจสักนิดเลยอะแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงแลนสล็อตเนี่ยก็ได้พูดออกมา โย นายลืมไปหรือเปล่าว่าในตอนนี้พวกนายเนี่ยยังฝึกซ้อมไม่เสร็จ พวกนายสามารถจัดการเลเวลสองได้แล้วถูกไหม งั้นต่อไปเลยคือเลเวลสาม สิ้นเสียงนั้นของแลนสล็อตเพอร์ซี่จิ๋วนะฮะก็ได้สะบัดดาบแล้วก็เดินมาหาแลนสล็อต งั้นในรอบนี้ฉันจะเป็นคนจัดการทั้งหมดเอง เสียงเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้ตอบกลับมา เอางั้นเลยเหรอ และจากนั้นการฝึกซ้อมรอบสามก็ได้เริ่มต้นขึ้น แลนสล็อตได้เปิดการโจมตีก่อนนะฮะด้วยการก้าวเท้าแล้วก็เข้าโจมตีด้วยอาวุธบางอย่าง จากนั้นเนี่ยตัวของเพอร์ซี่จิ๋วที่โดนโจมตีเนี่ยก็ได้กระเด็น และเสียงเพอร์ซี่จิ๋วก็ได้พูดออกมา เป็นพลังที่ไม่เลวเลยนี่ และจากนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ตอบกลับมานะฮะด้วยบุคลิกคนละคน <laughs> ทำให้ฉันสนุกสนานหน่อยเซสิ้นสุดคำพูดนั้นของแลนสล็อตเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดกลับไป เลเวลสามที่ว่าก็คือแบ็กไนท์อัศวินเพลการ์ดงั้นเหรอ จากนั้นตัวของแลนเนี่ยก็กำลังพุ่งมาโจมตีเพอร์ซี่จิ๋ว จากนั้นเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้จับดาบและก็ได้พูดกับหมอนั่นงั้นเหรอ ในตอนแรกฉันก็ไม่สนใจ แต่ราวกับว่าตัวนายจะดึงความทรงจำของใครสักคนมาในความทรงจำเพอร์ซิวัล ถ้าอย่างนั้นแล้วมาลองดูกันหน่อยศัตรูคนแรกของเพอร์ซิวัล สิ้นสุดคำพูดนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้ดวลดาบกัน จากนั้นดอนนี่ก็ได้พูดออกมา เวแล้วไงการต่อสู้ในครั้งนี้ดูเดือดสุดๆ เจ้าแลนสล็อต เอ้ย เจ้าเพลการ์ดนั่น และจากนั้นแลนสล็อตนะฮะก็ได้เข้าจู่โจมอยู่เรื่อยๆ ซึ่งขณะที่แลนสล็อตนั้นกำลังโจมตีอยู่ร่างเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้ปรากฏมาข้างหลังของแลนสล็อตอีกครั้ง แต่ว่าแลนสล็อตนะครั้งนี้ก็ได้พูดกลับไป มันจะไม่ได้ผลในครั้งที่ สอง จากนั้นแลนสล็อตนะฮะก็ได้เข้าจู่โจมเพอร์ซี่จิ๋วที่ข้างหลังทำให้ในตอนนี้ร่างเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้โดนโจมตีจนสลาย จากนั้นมันนะฮะก็ได้มาปรากฏตัวที่หลังแลนสล็อตอีกครั้ง เสียงเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้พูดออกมาพลาดอีกแล้วนะ จากนั้นเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้ฟันหลังแลนสล็อตอย่างแรง จนตัวของแลนสล็อตนะตอนนี้ถึงกับกลิ้ง ตุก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 เสียงของดอนนี่ก็ได้พูดออกมา เจ้าหมอนั่นเอาลงแล้ว และนาซีเนี่ยก็ได้พูดต่อ พลังเพอร์ซี่จิ๋วเก่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ และเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้พูดออกมา ถึงแม้จะสามารถจัดการกับเพลกาได้ก็จริง แต่ว่านั่นคือเพลกาในความจำเพอร์ซิวัล ในความเป็นจริงแล้วเพลกาน่ะคงเก่งกว่านี้อยู่แหละ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วนี่นะยังไม่เรียกว่าออกกำลังกายอย่างเต็มที่ของฉันได้เลย เมื่อสิ้นสุดคำพูดนั้นแลนสล็อตนะตอนนี้เนี่ยก็ได้ลุกขึ้น อ้ายและท่าทางจะไม่ค่อยหนักเลยงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นก็เลเวลสี่สิ้นสุดคำพูดนั้นของแลนสล็อตเพอร์ซี่จิ๋วนะตอนนี้ก็ได้พูดกลับไปอืมงั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นแล้วการฝึกในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกของเพอร์ซิวัลแบบนั้นคงได้งั้นสินะ เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากแทรกแซงในการฝึกซ้อมอีกแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้ยื่นดาบให้กับเพอร์ซิวัลและเพอร์ซี่จิ๋วก็ได้พูดต่อ ตัวนายนะทำให้เต็มที่ล่ะ แล้วก็ฝากจัดการในส่วนของฉันด้วย และที่ฉันอยากบอกนอกจากนี้เลยคือผู้ชายคนนี้นะคือศัตรูของนาย เพราะฉะนั้นแล้วนายจัดการได้ดีที่สุดแล้ว เมื่อสิ้นสุดคำพูดของเพอร์ซี่จิ๋วเพอร์ซิวัลนะฮะก็ได้มองไปหาแลนสล็อต เอ๊ะ หมายความว่ายังไงกัน เดี๋ยวก่อนนะ ความรู้สึกแบบนี้มัน อัศวินเรดไนท์อาณาจักรคาเมลอตไอรอนไซพ่อของเรานี่ จากนั้นตัวของดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมา บ้าน่าจะให้ตัวของเพอร์ซิวัลจัดการไอรอนไซคนเดียวเลยงั้นเหรอ แอนเน่ที่เห็นแบบนั้นก็ได้พูดออกมาเช่นกัน พวกเราสี่คนยังโดนจัดการเรียบเลยนะนั่น ส่วนเพอร์ซี่ที่เห็นแบบนั้นตัวเขานะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีน้ำโห บางทีแล้วถ้าเกิดฉันสามารถจัดการหมอนี่ได้ เท่ากับว่าตัวฉันก็ได้โตขึ้นมาเหมือนกัน และเพอร์ซี่ก็ได้คิดในใจ ตัวเราในตอนนี้มั่นใจว่าเราสามารถจัดการกับเจ้าหมอนี่ได้ หรือไม่อย่างน้อยที่สุดแล้วถ้าเกิดเราทำดีสุดนะก็น่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ตัวของเพอร์ซี่จิ๋วนะฮะที่ได้เห็นความคิดของเพอร์ซิวัลเนี่ยก็ได้พูดออกมา ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันช่วยหมอนี่ดีกว่าในการจบการฝึกครั้งนี้ สิ้นเสียงนั้นของเพอร์ซี่จิ๋วแลนสล็อตก็ได้พูดกับอยากทำอะไรก็ทำเพราะว่าไร้ซึ่งกฎอยู่แล้ว จากนั้นเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้พูดต่อ คงต้องเร่งเครื่องกันหน่อยให้มันจบเร็วสุดแลนสล็อตที่ได้ฟังก็ได้พูดกับอ่าถ้าเกิดจะมา สองหนึ่ง แล้วก็ก็ไม่ว่ากัน แต่เพอร์ซี่จิ๋วก็ได้พูดกลับไป ไม่ไม่ได้เป็นการต่อสู้ สองหนึ่ง ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นจะเป็นการต่อสู้ของเพอร์ซิวัลแต่พลังทั้งหมดในการต่อสู้นะจะเป็นพลังของพวกเรา สิ้นสุดคำพูดนั้นร่างเพอร์ซี่จิ๋วนะฮะก็ได้แตกสลายพุฟขนาดของเพอร์ซี่จิ๋วที่ได้แตกสลายเนี่ยเหลือเล็กมาก และจากนั้นมันนะฮะก็ได้เข้าสู่ร่างเพอร์ซิวัลเพอร์ซิวัลในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตกใจ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะพลังเวทของเราเนี่ยกำลังเพิ่มมากขึ้นราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเข้าสู่ร่างกาย อย่างลงไปที่หัวของเรา นิ้ว แขน รวมถึงเล็บทุกส่วนของร่างกาย มันสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ในการต่อสู้ และจากนั้นเสียงเพอร์ซี่จิ๋วข้างในตัวเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดออกมานะตอนนี้ประสาทสัมผัสของตัวนายทั้งหมดน่ะคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในตอนนี้เจ้าหมอนั่นน่ะกำลังพุ่งตรงมาแล้ว เพอร์ซี่นะตอนนี้ที่ได้ฟังเนี่ยก็แลงงงๆ เอ๋จากนั้นแลนสล็อตก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตี แต่ว่าตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็สามารถหลบได้ เอ๋จากนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีอีกครั้ง แต่เพอร์ซี่ก็สามารถหลบได้เช่นกัน และเสียงเพอร์ซี่ก็ได้พูดออกมา งั้นต่อไป ตาฉันบ้าง แต่เมื่อสิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ชิงการโจมตีด้วยการโจมตีก่อน เป็นการโจมตีที่ยากต่อการหลบ แอนเน่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา การโจมตีนี่มันหลบไม่ได้แน่ แต่ว่าตัวของเพอร์ซี่ที่เห็นการโจมตีนั้นนะฮะก็สามารถหลบได้ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย ฉันหลบมันได้ จากนั้นแอนเน่เนี่ยก็ได้พูดออกมา นี่นายนะเห็นการโจมตีครั้งนั้นด้วยงั้นเหรอ ส่วนดอนนี่เนี่ยก็ได้พูดออกมาเช่นกัน เพ่นออกมาในระยะเวลาทันควันเลยแฮะ จากนั้นเพอร์ซี่ที่สามารถหลบได้เนี่ยก็ได้พูดออกมา เมื่อกี้นายทำมันงั้นเหรอ และเสียงเพอร์ซี่จิ๋วเนี่ยก็ได้ตอบกลับ ไม่ ฉันไม่ได้ทำนะ ทั้งหมดนั่นเลยคือพลังของนายต่างหากทำให้เพอร์ซี่เนี่ยก็ยิ่งงงใหญ่ พลังของฉันเหรอ และเพอร์ซี่จิ๋วก็ได้พูดต่อ แต่ว่าในตอนนี้ถึงเวลาที่นายต้องเรียนรู้ความโกรธแล้ว บนหน้าผาที่มันเล็กและชัน ถ้าเกิดตัวนายตกลงไป ฉันคิดว่าตัวนายก็น่าสามารถพอบอกฉันได้ ถึงพลังขนาดเล็กที่นายพอเริ่มสัมผัสได้บ้าง เอาล่ะงั้นทีนี้ก็ถึงเวลาที่ตัวนายต้องเชี่ยวชาญในการใช้มัน คิดซะว่ามันคือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย พยายามในการขยับ พยายามในการใช้งานให้มันถูกที่และถูกเวลา เพอร์ซี่นะตอนนี้ที่ได้ฟังก็ได้ตอบกลับ แต่ว่าทำไมต้องมาทำในตอนนี้ด้วยเล่า จากนั้นตัวของแลนสล็อตก็ไม่รอช้านะฮะ แลนสล็อตได้เข้าโจมตีเพอร์ซี่ด้วยการโจมตีนับไม่ถ้วน แต่ว่าเพอร์ซี่เนี่ยก็สามารถพุ่งตัวหลบได้ และจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้คิดในใจ ถ้าเกิดจะให้ตัวเราคิดแบบง่ายๆ ไอรอนไซด์คนอย่างแกนะต้องถูกลงโทษ จากนั้นเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตี และแล้วมังงะเรื่องศึกตำนานสี่อัศวิน หรือว่า สี่ จตุรอาชา หรือว่ากาลวิบัติสี่อัศวิน ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ก็ได้จบลงไป และถ้าเกิดใครต้องการเติมเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี Free Fire หรือว่าเกมอะไรก็แล้วแต่สามารถเข้ามาเช็ค rate ราคาก่อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เศษตัง ดอท คอม บริการเติมเกม เติมเกมราคาถูก ถ้าอย่างไงแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ